สัญญาณเท็จหรือสัญญาณที่ผิดพลาดของการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณ กับดักที่ 1 มีความคิดว่าตัวเองเป็นคนดี และคนอื่นนั้นชั่วร้าย ซึ่งส่วนใหญ่พวกเราได้มาจากความเชื่อที่ฝังรากลึกที่มาจากโปรแกรมทั่วไปที่สอนอยู่ในทุกศาสนาทางตะวันตก ซึ่งในการถอนรากความเชื่อนี้จะต้องอาศัยเรื่องเงาเข้ามาเป็นตัวช่วย เพราะมันจะทำให้พวกเรารู้ว่าพวกเราสามารถยกเลิกความเชื่อที่จำกัดนี้ไปได้ ก็ต่อเมื่อหยุดตัดสินคนอื่น และหันกลับมามองตัวเองทุกครั้งเมื่อได้พบปะกับผู้อื่น กับดักที่ 2 ระบุว่าตัวเองเป็นนักจิตวิญญาณ การระบุที่ผิดพลาดนี้เป็นเรื่องสากลทั่วไปของทั้งสองศาสนา และเป็นวงจรของยุคใหม่ ทั้งที่แท้ที่จริงแล้วพวกเราไม่ได้เป็นทั้งวิญญาณหรือกายวัตถุ แต่พวกเราเป็นและอยู่เหนือกว่าสองสิ่งนั้นรวมกัน และการระบุว่าตัวเองเป็นนักจิตวิญญาณนั้นล้วนเป็นคุณลักษณะของความลำพองของอัตตาทางจิตวิญญาณ ซึ่งก็ต้องอาศัยเรื่องของเงาเข้ามาช่วย เพื่อให้ได้เห็นว่าพวกเราก็ไม่ได้แตกต่างหรือดีกว่าคนอื่นแต่อย่างใดเลย กับดักที่ 3 ไล่ตามหาความรักและแสงสว่าง หรือความดี ก็อีกเป็นหนึ่งโปรแกรมที่ถูกหยั่งรากลึกมาจากคำสอนทางศาสนาในยุคใหม่ ที่คอยขัดขวางการพัฒนาทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ด้วยการแสดงตัวว่าเป็นนักจิตวิญญาณ และสร้างหน้ากากหรือสังคมกลุ่มใหม่ขึ้นมา เพื่อที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็นคนดี ซึ่งถึงแม้บุคลิกที่พวกเราสร้างขึ้นนี้ อาจได้รับการยกระดับสถานะ และเพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นได้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นการส่งเสริมในด้านการเติบโตให้กับจิตใจหรือจิตวิญญาณแต่อย่างใดเลย เพราะในความเป็นจริงการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณจะมาจากทิศทางตรงกันข้าม ที่มาจากการเผชิญกับความกลัว ความโกรธ ความผิด และความเศร้าโศกที่เก็บไว้ในตัวเราตั้งแต่วัยเด็ก ซึ่งการเข้าสู่ประสบการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นการปูทางให้กับการพัฒนาจิตวิญญาณที่แท้จริง กับดักที่ 4 ทำตัวให้เห็นว่าเป็นคนสุภาพเรียบร้อย การทำตัวด้วยอาการไร้เดียงสาเช่นนี้ ไม่ได้เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการตื่นขึ้นในทางจิตวิญญาณแต่อย่างใดเลย เพราะอาการเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราได้รับการสั่งสอนมาจากพ่อแม่ และสถาบันต่างๆ เช่นโรงเรียนศาสนา ที่คอยบอกพวกเราว่าต้องทำตัวให้ดูว่าเป็นคนดี และประพฤติตนให้มีความสุภาพเรียบร้อย ซึ่งพวกเราก็ได้ปฏิบัติตามที่ได้รับคำสั่งสอนนี้มาตลอดในระดับที่แตกต่างกัน ซึ่งความจริงแล้ว หากพวกเราพยายามที่จะทำตัวให้เป็นเช่นนั้น ก็ย่อมเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า มีใครบางคนกำลังควบคุมพวกเราอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ที่คอยควบคุมคุณก็มักจะเป็นพ่อแม่ และตอนนี้การควบคุมนั้นมันก็ได้มาอยู่ในตัวพวกคุณเรียบร้อยแล้ว กับดักที่ 5 คิดไปเองว่าตัวเองเป็นผู้ที่ดีเลิศเลอกว่าคนอื่น กับดักที่จะกล่าวต่อไปนี้ล้วนเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความลำพองของอัตตาทั้งสิ้น เช่น คิดว่าการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณจะทำให้พวกเรามีความมั่นคง ในการเป็นมนุษย์ที่เป็นอยู่ และบ่อยครั้งที่มีผู้คนใช้เรื่องของจิตวิญญาณให้กลายเป็นเครื่องมืออีกชนิดหนึ่ง เพื่อใช้ในการแยกตัวออกจากสังคม และใช้ในการโอ้อวด ซึ่งกับดักในข้อนี้ก็มักเกิดขึ้นจากการที่ไปยึดติดกับการอ่านตำราด้านจิตวิญญาณมากมาย จากการเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมจิตวิญญาณหรือศาสนา หรือเริ่มฝึกฝนด้วยสารพัดวิธีในทางจิตวิญญาณ หรือเที่ยวค้นหาอาจารย์ทางจิตวิญญาณ และเมื่อใดที่คิดว่าได้พบแล้ว ก็จะเกิดความรู้สึกที่ตื่นตัวสูง ทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันเป็นเพียงอาการหนึ่งของการพัฒนาด้านจิตวิทยาในระยะเริ่มแรกเท่านั้น ไม่ใช่สัญญาณของจิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นแต่อย่างใดเลย